นายสุรศักดิ์อักษรกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรจังหวัด ประจำจังหวัดอุดรธานี ครั้งที่ 2/2566 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม ตามที่สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งและกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกร พร้อมกันทั่วประเทศ ในวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม 2566 ณ ที่ว่าการอำเภอในจังหวัด ซึ่งจังหวัดอุดรธานีมี 20 อำเภอต่อเขต มีจำนวนสมาชิกเกษตรกรจังหวัดพึงมี 20 คน มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 576,883 คน โดย 10 อำเภอมีผู้สมัครคนเดียว ส่วนอีก 10 อำเภอมีผู้สมัครมากกว่า 1 คน จึงจำเป็นต้องจัดให้มีการเลือกตั้ง โดยอำเภอที่ต้องจัดตั้งให้มีการเลือกตั้งประกอบด้วยอำเภอเพ็ญ อำเภอเมืองอุดรธานี อำเภอน้ำโสม ทุ่งฝน โนนสะอาด กุมภวาปี หนองวัวซอ บ้านดุง หนองหาน และวังสามหมอ มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 371,883 คน 323 หน่วยเลือกตั้ง จึงขอเชิญชวนเกษตรกรค่ะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อใกล้บ้าน เลือกได้ 1 เขต 1 เบอร์ ในวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาค่ะ